ตัวนี้อก สามสิบสอง ถึง สี่สิบ ได้ค่ะ อก สามสิบสอง ถึง สี่สิบ ได้ เอวเป็นสม็อกหลังนะคะ เอวเป็นสม็อกหลัง ยี่ เอว ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ ได้ค่ะ แต่ถ้าใครกลัวว่าจะรัดเกินไปก็เอาสัก ยี่สิบแปด พอ เอวสัก ยี่สิบแปด พอ แถมกระเป๋าให้สองข้าง แถมกระเป๋าให้สองข้างลายอะไรก็ไม่รู้ ดอกอะไรก็ไม่รู้อะ สีสวยอะ เท่เก๋มาก นี่ เราใส่พับแขนก็ได้นะคะ พับแขนขึ้นก็ได้ เท่ไหมล่ะคุณ สีแดง เก๋มาก ชอบอะใส่นอนก็ได้ ใส่เที่ยวก็ได้ ถ้าใส่นอนก็ดึงชายเสื้อออก ก็เป็นชุดนอน ชุดเที่ยวชุดนอน ชุดเดียวกัน ฮัลโหล